สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยเราจะมาเรียนเรื่องระดับภาษา ภาษาพูด ภาษาเขียน สอนโดยครูอนุตาดียิ่งค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน นักเรียนลองสังเกตคำหรือประโยคเหล่านี้สิคะ ว่าเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียนกันแน่เฉลยนะคะ คำหรือประโยคเหล่านี้ที่นักเรียนเห็นทั้งหมดนั้นเป็นภาษาพูดนะคะเด็กๆ ตอบถูกใช่ไหมล่ะคะต่อไปเรามาดูความหมายของระดับภาษานะคะ ระดับภาษาคือ รูปแบบการใช้ภาษาที่มีความลดหลั่นของถ้อยคำ ตามโอกาสกาลเทศะ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล โดยสามารถแบ่งได้เป็น ห้า ระดับดังนี้ หนึ่ง ภาษาระดับพิธีการ ภาษาระดับนี้จะใช้ในโอกาสหรือการประชุมแบบพิธีการ ผู้ส่งสารมักเป็นบุคคลสำคัญ หรือผู้มีตำแหน่งสูง ผู้รับสารอาจเป็นบุคคลในระดับเดียวกัน หรือประชาชนทั้งประเทศ ภาษาระดับนี้เป็นภาษาที่มีความประณีต ไพเราะ มีความอลังการ การเลือกเฟ้นถ้อยคำมักก่อให้เกิดความจรรโลงใจ เช่น การกล่าวเปิดงานต่างๆนะคะ
เรียน ดร.ประโชคชุมพลนะครับ ท่านผู้อำนวยการและคณะกรรมการ กองทุนกตัญญูเพื่อพัฒนาการศึกษาไทย <coughs> คุณทยาทิพย์สุวรรณนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนสาธิตแห่ง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ครูอาจารย์จากโรงเรียนต่างๆแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ มีโอกาสเป็นประธานพิธีเปิดงาน กองทุน กตัญญูเพื่อพัฒนาการศึกษาไทย และประกาศผลโครงการสนับสนุนทุนเพื่อพัฒนานวัตกรรมด้าน การเรียนการสอนครั้งที่หนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมกองทุน ที่ภาคธุรกิจเอกชนได้จัดตั้งขึ้น โดยมีนโยบาย และแนวความคิด ในการสร้างจิตสำนึกถึงความกตัญญูต่อบุพการีและแผ่นดินเกิด โดยมีเจตนารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะพัฒนา การ
ต่อไประดับภาษาที่สองนะคะ ภาษาระดับทางการ เป็นภาษาที่มีแบบแผนถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ เช่น การใช้คำ โครงสร้างประโยค ภาษาที่ใช้ตรงไปตรงมา โดยเน้นการสื่อสารให้ได้ผลตามจุดประสงค์ อาจมีการใช้ศัพท์เฉพาะเรื่อง หรือศัพท์ทางวิชาการบ้างตามลักษณะของเนื้อหาที่ต้องพูดหรือเขียน ภาษาระดับทางการนี้ไม่ใช้ถ้อยคำฟุ่มเฟือยหรือเล่นถ้อยคำให้แพรวๆหรืออลังการ เช่น การเขียนจดหมายราชการ บทความเชิงวิชาการ ตำราวิชาการ การบันทึกรายงานการประชุม การอภิปรายเชิงวิชาการ การเขียนประกาศ การร่างกฎหมาย การบรรยายทางวิชาการ
ตัวอย่างการกล่าวเปิดประชุมที่ค่อนข้างเป็นพิธีการ
ก่อนเริ่มการพิจารณาระเบียบการปกครองของวิทยาลัยเรา ผมขอแจ้งเรื่องที่ผู้อำนวยการเรียกผมเข้าไปพบ เพื่อชี้แจงนโยบายของวิทยาลัย เกี่ยวกับปัญหานักเรียนทะเลาะกัน ให้ทุกคนได้ทราบพร้อมๆกันเสียก่อน เพื่อไม่ให้พิจารณาออกนอกกรอบนะครับ
สาม ภาษาระดับกึ่งทางการ เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารโดยมุ่งให้เกิดความเข้าใจกันด้วยความรวดเร็ว จึงลดความเป็นทางการลงบ้าง เพื่อให้เกิดความใกล้ชิดระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสาร ภาษาระดับนี้เป็นภาษากึ่งพูดกึ่งเขียน ลดความเคร่งครัดด้านความสมบูรณ์ของประโยค และความถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ เช่น การบรรยายในห้องเรียน การพูดทางวิทยุโทรทัศน์ ข่าวและบทความในหนังสือพิมพ์ การแสดงความคิดเห็นเชิงวิชาการ การติดต่อธุรกิจ เป็นต้น
มีใครในนี้ที่รู้ว่าตอนโตขึ้นอยากมีอาชีพอะไรบ้าง ขอบคุณค่ะ สำหรับหนูนะคะ หนูตั้งแต่เด็กหนูก็เคยมีคนมาถามว่า นิจิโตขึ้นอยากเป็นอะไร และหนูก็บอกว่าหนูอยากเป็นศิลปินค่ะ ทุกคนน่าจะรู้ว่าหนูเป็นคนที่ชอบวาดรูปและ ศิลปะเป็นสิ่งที่หนูคิดว่ามหัศจรรย์มากๆค่ะ เพราะว่า มันสามารถที่จะสื่อสาร ความคิดของคนอื่นไปลงกระดาษหรือว่าแคนวาสค่ะ สองวันที่แล้วหนูกำลังวาดรูปอยู่ และหนูก็คิดว่าถ้าเกิดหนูจะมาคอร์สนี้หนูจะพูดเรื่องนี้และควรจะพูดเรื่องอะไรของอาร์ต หนูก็คิดว่าหนูควรจะพูดว่าหนูชอบมันเพราะอะไร และหนูจะพูดตอนนี้ค่ะ ศิลปะมันสามารถให้เรารู้สึกดี เพราะว่าเราจะได้ เราวาดเสร็จแล้วสมมติหนูวาดเสร็จแล้วใช่ไหมหนูก็จะได้จ้องมัน แล้วเราก็จะรู้สึกดี พูดจริงค่ะ ถ้าเกิดมีเพื่อนๆคนนี้ แบบรู้สึกเบื่อกลับไปวาดรูป มันจะรู้สึกดี เราจะได้สื่อสาร เราเราจะภูมิใจตัวเองมากๆค่ะ
สี่ ภาษาระดับสนทนา เป็นรูปแบบของภาษาพูดที่ใช้ในโอกาสไม่เป็นพิธีรีตอง ใช้โต้ตอบระหว่างบุคคลหรือกลุ่มคน สี่ถึงห้า คน เนื้อหาของสารเป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวัน จึงไม่เคร่งครัดด้านความสมบูรณ์ของประโยค และความถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ เช่น การเขียนจดหมายส่วนตัว การแสดงความคิดเห็นในชั้นเรียน การพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน การเขียนบล็อกส่วนตัว และการเขียนเว็บบอร์ดในอินเทอร์เน็ต เป็นต้นและสุดท้าย ภาษาระดับกันเอง เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันกับบุคคลที่สนิทสนมกัน ใช้พูดจากันในวงจำกัด เช่น สามีภรรยา พี่น้อง บิดามารดา บุตร หรือเพื่อนสนิทเมื่อเรามีความรู้ในเรื่องของระดับภาษาแล้ว ต่อไปเรามาเข้าสู่เนื้อหาของภาษาพูดและภาษาเขียนกันนะคะ ภาษาพูดคืออะไร ภาษาพูดคือ ภาษาที่ใช้พูดจากัน ไม่พิถีพิถันในการใช้หลักภาษามากนัก สร้างความรู้สึกที่เป็นกันเอง ใช้ในหมู่เพื่อนฝูง ในครอบครัว ในการเขียนนวนิยาย และการติดต่อสื่อสารกันอย่างไม่เป็นทางการ การใช้ภาษาพูดจะใช้ภาษาที่เป็นกันเอง สุภาพ คำนึงถึงบุคคลและกาลเทศะ ใช้ในโอกาสที่มีการสนทนา สัมภาษณ์ อภิปราย พูดรายงาน โต้วาที การซื้อขาย ซึ่งเป็นโอกาสที่ผู้พูดและผู้ฟังได้สื่อสารกันโดยตรง ลักษณะและตัวอย่างของภาษาพูด หนึ่ง ภาษาพูดเป็นภาษาเฉพาะกลุ่ม หรือเฉพาะวัย เช่น วัยโจ๋ หมายถึงวัยรุ่น เจ๋ง หมายถึงเยี่ยมมาก แห้ว หมายถึงผิดหวัง เดี้ยง หมายถึงพลาดและเจ็บตัว มั่วนิ่ม หมายถึงทำไม่จริงจังและปิดบัง สอง ภาษาพูดมักเป็นภาษาไทยแท้ คือภาษาชาวบ้าน เข้าใจง่าย เป็นภาษากึ่งแบบแผน เช่น ผัวเมีย หมายถึงสามีภรรยา ดาราหนัง หมายถึงดาราภาพยนตร์ ปอดแหก หมายถึงหวาดกลัว สาม ภาษาพูดมักเปลี่ยนแปลงเสียงสระและเสียงพยัญชนะ รวมทั้งนิยมตัดคำให้สั้นลง เช่น เริด หมายถึง เลิศ เพ่ หมายถึง พี่ จิงอะป่าว หมายถึง จริงหรือเปล่า และสุดท้าย สี่ ภาษาพูดมักยืมคำภาษาต่างประเทศ และมักตัดคำให้สั้นลง เช่น เว่อร์ มาจาก โอเวอร์ หมายถึง เกินควร เกินกำหนด จอย มาจาก เอนจอย หมายถึง สนุก เพลิดเพลิน ก๊อป มาจาก ก๊อปปี้ หมายถึง สำเนา ต้นฉบับ ต่อไปเรามาดูภาษาเขียนกันนะคะ ภาษาเขียนคืออะไร ภาษาเขียนเป็นภาษาที่เคร่งครัดต่อการใช้ถ้อยคำ และคำนึงถึงหลักภาษาเพื่อใช้ในการสื่อสารให้ถูกต้อง และใช้ในการเขียนมากกว่าการพูด ต้องใช้ถ้อยคำสุภาพ เขียนให้เป็นประโยค เลือกใช้ถ้อยคำให้เหมาะกับบุคคลและกาลเทศะ เป็นภาษาที่ใช้ในพิธีการและเป็นทางการ เช่น การบันทึกรายงานการประชุม การเขียนบรรยายเหตุการณ์จากประสบการณ์ การเขียนบทความ สารคดี การกล่าวรายงาน เป็นต้น ลักษณะและตัวอย่างของภาษาเขียน หนึ่ง ภาษาเขียนใช้คำภาษามาตรฐานหรือภาษาแบบแผน ซึ่งนิยมใช้เฉพาะในวงราชการ หรือในข้อเขียนที่เป็นวิชาการทั้งหลายมากกว่าภาษาพูด เช่น สุนัข สุกร กระบือ แพทย์ เครื่องบิน ภาพยนตร์ รับประทาน ถึงแก่กรรม อย่างไร ปวดศีรษะ เพลิงไหม้ กิโลเมตร สอง ภาษาเขียนไม่ใช้ถ้อยคำหลายคำที่เราใช้ในภาษาพูด เช่น เยอะแยะ โอ้โฮ จมไปเลย แย่ สาม ภาษาเขียนไม่มีสำนวนเปรียบเทียบ หรือคำสแลงที่ยังไม่เป็นที่ยอมรับในภาษา เช่น ชักดาบ พลิกล็อก โดดร่ม สี่ ภาษาเขียนมีการเรียบเรียงถ้อยคำที่สละสลวยชัดเจน ไม่ซ้ำคำหรือซ้ำความโดยไม่จำเป็น เช่น วันนี้ฉันรับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน ต่อไปเป็นตัวอย่างการเปรียบเทียบภาษาพูดและภาษาเขียน คุณครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูมากมายเลยนะคะ ให้นักเรียนลองศึกษาดู และจดจำเอาไว้ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ต่อไปเป็นการทดสอบหลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของภาษาพูดและภาษาเขียนจบไปแล้ว ให้นักเรียนอ่านประโยคต่อไปนี้และบอกว่าเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียน คุณครูมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ให้เวลาข้อละ ห้า วินาที ให้นักเรียนลองทำดูและลองดูซิว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่คะแนน เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนผ่านมา ห้า ข้อแล้ว หวังว่านักเรียนคงได้คะแนนเต็มนะคะ ต่อไปข้อที่หกถึงข้อที่สิบ ให้นักเรียนเปลี่ยนภาษาพูดตัวสีแดงให้เป็นภาษาเขียนให้ถูกต้อง ลองทำดูนะคะ คุณครูให้เวลาข้อละ ห้า วินาทีเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวพอครบ สิบ ข้อแล้ว ลองรวมคะแนนนะคะว่าเราได้ทั้งหมดกี่คะแนน เริ่มค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ได้คะแนนเท่าไหร่คะ หวังว่านักเรียนคงได้คะแนนดีใช่ไหมคะ และสุดท้ายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้ ลงในสมุดภาษาไทย หรือปริ้นออกมาทำใส่ในใบงาน หรือทำลงในกระดาษรายงานหรือกระดาษ เอ สี่ และนำส่งครูเมื่อเปิดเรียนนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเปลี่ยนคำหรือประโยคต่อไปนี้ ให้เป็นภาษาเขียนให้ถูกต้อง ถ้านักเรียนไม่ทราบให้ลองย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอการสอนที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ จะมีคำตอบอยู่ภายในนั้น หรือถ้าไม่มีให้นักเรียนศึกษาโดยการหาจากอินเทอร์เน็ต YouTube ก็ได้นะคะ และสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยต้องขอจบการสอนในเรื่องของภาษาพูดและภาษาเขียนแต่เพียงเท่านี้ หวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจทำแบบฝึกหัด เพื่อจะได้มีคะแนนเก็บที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ